แต่ยิงไม่โดน โอ้โห เฮ้ยปืนคู่ ปุ๊บเก็บปืน โอ้โหไม่โดน ยิงต่อเนื่อง
You make me feel so crazy, still in love with you. You make me feel amazing when I'm next to you. You make
มาพี่ผมไปใส่ฉายาคุมสี่มาแล้วครับถ้ารอบนี้ยิงไม่ได้อีกเปลี่ยนปืนแล้ว <laughs> เริ่มท้อแล้ว แล้วจังหวะนี้ขอแก้ตัวอีกครั้งครับผม <laughs> ก่อนหน้านี้ยิงไม่ได้เลยเคดูซีโอ้
ไปลุยยัง
เปลี่ยนฉายาไปแล้วนะครับอาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น <laughs> หรือเปล่า
ร้อยยิง
โอ้โห อย่างว่านะครับแรง36ก็บอกอย่างนี้ถ้ายิงโดนนี่จะแบบอันตรายมากนะเนี่ย แต่ยิงไม่โดน โอ้โห เฮ้ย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 เอาวะ
ไม่มีตัวไม่ตัว
เข้าทุกเม็ด เลือดผมก็หมดแล้วเหมือนกันครับ <laughs> เฮ้ย รอดแบบปาฏิหาริย์นะพี่ โหอย่างที่บอกนะครับถ้ายิงโดนนะแบบโคตรแรงอะ คนดันพี่โดนไป2นัด โหยนี่ครับ2นัดคือได้ assist เลย <laughs> แรงจริงแรงจริง เฮ้ย โอ้โหแล้ว แท่นเอครับพี่ระวังโดดแท่น โอ้ my god ยังคงรอดอยู่สวยเฮ้ย เกินผมว่าผมรู้แล้วว่าผมพลาดตรงไหนนะ
ระเบิด
<laughs> ผมน่าจะต้องรักษาระยะห่างระยะการยิงไว้นิดนึงนะครับ
เฮ้ยมีน้องมี
เฮ้ย
เอาเหรอ
เอไหมพี่ลงเอไหม เฮ้ยเป็นคู่ ปุ๊บเก็บปืน โอ้ไม่โดน ยิงต่อเนื่อง <laughs> นี่คอมโบคอมจอย เฮ้ยเอได้เอได้พี่
โอ้โห
ผมวางเอนะ <laughs> เอบนนะพี่ โอเคครับ
Bomb has been planted.
เฮ้ยเอาวะ เปลี่ยนฉายามาแล้วอะไรอะไรเริ่มดีขึ้น <laughs> เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เฮ้ยเสียงเหมือน จะย่องลงสามแยกครับพี่ ท่านไหน ผมยิงร้อยยิงร้อย ถ้าสามแยกพี่
ทำไมตอนกูเล่นมันไม่เห็นยิงแรงอย่างนี้วะ
<laughs> โอ้โหเฮ้ย ทีเจ็ดระยะนี้
คุณยิงผม
โคตรเกินโอ้โห
เดี๋ยวคุณจะเข้าใจ
ต้องสัมผัสด้วยตัวเองพี่สำหรับที77 <laughs> ต้องลองเล่นแล้วจะเข้าใจ <laughs> ยิงคนเล่นยังงงครับว่าโดนได้ไง
ยิงไม่โดนสักนัดเลยของเอง
อุ้ย โอ้โหโค้งเอครับพี่ อื้อหือ
กูพูดไหวกว่านี้ปะ
<laughs>
พูดไวกูก็โดนดิ
โอ้โห
ชอบตัด
ใช่ดันทุกวินเลย
โอ้
เฮ้ย เอ้ยมันต้องมนต์สะกดเดินมาแล้วหยุด
ว่ามันดัน
เฮ้ยเข้าไปได้เข้าไปได้
สามแยก
เอาว่ะ เอ้ยแล้วโอ้โห first shot เริ่มมา
เอวิ
เริ่มดีขึ้นเริ่มดีขึ้น
ปอง
<laughs> โอ้ก่อนหน้านี้ผมยิงไม่ได้เลยนะครับแบบว่า
คืออะไร คืออะไรเล็บคืออะไรเล็บ
ยิงไม่โดนเลยใส่ดันสี่ยิงแบบกระสุนโคตรดีดนะครับ
ขอจะตุกนะ เอาอะไรไม่ตาย
เฮ้ย อือหือ
ไอ้ปลาแล้วอุ้ยไข่แตก
สวยพี่สวย
อุ้ย
เฮ้ยโดนแฮกสวยครับ โอ้ เฮ้ยสุดหมด โอ้โหเอบนเอบนพี่ล่าสุด
บน คุยตาย
เฮ้ยระวังโดดแทน
ตายบน
บันไดบันไดน้องบันไดถัง
ไดบน
โอเคครับ ลงมาเอครับพี่ ชูแวบ โอ้
อุ้ย
G364 ก็บอกเนี้ยอยากลองเล่นนะที่เขาเสียงที่เขายิงเนี่ย
แล้วแม่งเดิน
เนี่ยก็บอกเนี้ยอยากลองเล่นมากเลยครับ ดูเวลาคนอื่นเล่นแบบน่ากลัวมาก <laughs> มาละผมว่าผมเริ่มเข้าที่เข้าทางขึ้นแล้ว <laughs> รู้สึกว่าเริ่มจับจังหวะการเล่นได้ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตปรับ DPI เมาส์นิดนึงนะครับรู้สึกว่าตอนหันเป้านี่หันตามไม่ทันเลย
โอ้โหอยู่ไกลซะด้วย
โอเค Ready น่าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวต้องลอง test ต้องลอง test เฮ้ยโอ้โห
ต้องแบกแล้วนะ เที่ยวเล็บนะ
เอ๊ะเขี้ยวเล็บ
โอ้โห
<laughs> อย่างชอบเลย
ยาวยาวหน้าประตู
โอเคพี่ โอ้โหนิ่งกริบ แค่เปลี่ยนฉายามาก็รู้สึกว่าตัวเองเข้าข้อขึ้น <laughs> ฉายานี้ขึ้นอยู่กับความถนัดเลยจริงๆนะ อื้อหือ เฮ้ย นึกว่าโยนเลือดเข้าไปใต้คอนเทนเนอร์ L อีกตัวป่ะพี่ใช่ป่ะ ตรงประตู L พี่ โอ้โห นิ่งแบบนี้
เฮ้ยเฮ้ยมีจับยาว
เข้าทางเราละ แรง36
ยาวยาวหน้าประตู
โอ้โหใน BDB พี่กองสี่กองสี่
หน้าเอมีป่ะ
มีตายมีได้มีได้พี่เฮ้ยยาวยาว
ล่าสุดที่มันอยู่เชื่อม
ยาวยาวยาว
ยาวรถถัง โอ้โหเจ็บแหละ สวย เอาเรื่อง <laughs> โคตรชอบวลีนี้เลยอยากปั้น
เชื่อมเชื่อมตัดเชื่อมตัดเชื่อมตัด
ผมรอหลังเอ
วิ่งไปอีกนะระวังนะ
โอ้โห แลกกับความที่ลั่นช้าลงแต่ว่านิ่งขึ้นเยอะเลยนะครับ
โอ้โหปาระเบิด
โอ้ยโอ้โห โคตรแรง
ไหน
เฮ้ย
โอ้โห
เอเอ้ยเอได้พี่
แต่เป็น
สวย
อุ้ย
โหอันนี้ต้องยอมรับเลยครับว่าถ้ายิงโดนเนี่ย K2C แบบโคตรแรงนะครับเป็นอาวุธที่แรงมากๆอ่ะ อุ๊ย อ้าว สวยพี่ โอ้แล้วกำลังพูดเลยผมเม็ดเดียวเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเหมือนตอนนั้นที่ผมเอามาลองเล่นจะเป็น K2C สีทองเนี่ยว่ะ
เชื่อมตายคนนึงเชื่อมตายคนนึง
อ๋ออันนี้เป็นสีเงินนะครับ เออว่ะ เฮ้ยเชื่อม สวยพี่
สวยมาก
โอ้ยทาโถม ไปพี่ไปที่ฝั่งเอ
โอ้โห
พี่ได้ถังเขียว โอ้โหตัวพัง <laughs>
ระวัง
เสียงปืนนี่ก็แบบ
Has been planted.
กระแทกใจมาก damage ก็รุนแรงโอ้โห ดีครับฉายาคุ้มซี่ <laughs> รู้สึกว่ากระสุนตรงขึ้นเยอะเลย
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ผมว่าแรงดีดปืนนี่เป็นปัจจัยที่ทำให้เป้ากระสุนบางทีอาจจะไม่ตรงกันนะ นี่ไงพอใส่ฉายาคุ้มซี่กระสุนก็ตรงกับเป้าขึ้นเยอะเลยนะครับผม เห็นผลทันตา <laughs>
เชื่อมตายคนนึงเชื่อมตาย
เห็นผลจากตาที่แล้วขึ้นมาเยอะเลย เฮ้ยเชื่อมมาพี่ โอ้โหเดี๋ยวระเบิดมาไง เฮ้ยระเบิดสูตรไหนครับเนี่ยลงตรงนี้
ยาวเยอะยาวเยอะ
เกิน
เหลือยาวมีหนึ่งเหลือยาวมี
โอ้แล้วระเบิดสูตรเขายังโหด
ดันมาก็รับอยู่เนี่ย
เฮ้ย ผมว่าดันมาพี่ เงียบๆแบบนี้ ต้องไปพิสูจน์ เฮ้ยบ้านเราพี่
บ้านโทษทีพี่ช่วยไม่ทัน
ไปอยู่ไปอยู่โย
แสดงว่าตัดเชื่อมแน่เลยตอนแรก
เหลือสี่เหลือสี่เหลือสี่ สวย
สวย
ฝังเอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนะพี่
เป็นเรือกูเหลือสองยิงแรงจังวะ
อยู่ในบีในบีตัว ใช่ปะในบีเหลือวะ
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยพอผมล็อกให้ครับ
เห็นปลา
เอาไว้ได้เวลา ดึงประสิทธิภาพ K2C ออกมาใช้ <laughs> จริงๆส่วนตัวผมมองว่า K2C นะแบบเหมาะกับการล็อกให้เพื่อนมากๆเลย เฮ้ยโอ้โหนี่ไงล็อกให้เพื่อน <laughs> เพื่อนล่วงไปแล้ว ขอโทษครับ <laughs> ยังไม่ทันได้ช่วยเพื่อนเลย โอ้โห คือเราคนยิงแม่นๆเลยนะ <laughs> อย่างผมนี่คงแบบไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่ <laughs> สภาพโอ้โห พูดเลยไม่ทันขาดคำเพื่อนล่วงแล้ว จะไปล็อกให้เพื่อนอย่างชอบเลย
หน้าห้องหน้าห้อง
โอ้โห หรือว่าผมจะแก่เกินไปแล้วจริงๆแล้วนะ <laughs> โอ้โหเมื่อกี้ผมพลาดเฉยเลยนะครับแบบ เป้านิ่งๆเลยนะ ฮ่า <laughs> ยิงไม่โดน ไม่ได้ละอาจจะเพราะเราโฟกัสยังไม่มากพอ <laughs> โอ้โหอีกแล้ว นี่เกือบไม่ได้แก้ตัว เป้านิ่งๆยิงไม่โดน โอ้โห เฮ้ยหลังเอพี่ สวย
เอพี่เอ
โหในความยิงไม่โดนนะแต่ว่าตัวที่เรายิงเข้าไปนะเจ็บแน่นอน
Headshot.
เชื่อมเหรอ
เอได้เอได้พี่ตายแล้วเชื่อมตายแล้วพี่
Bomb has been planted.
เอาเว้ย ไม่ได้การละจังหวะนี้ อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวว่าหมด ขอแบบสวยๆปิดสวยๆ
Chain headshot.
<laughs> อยู่ที่ timing ด้วยนะครับ โหเนี่ยถ้า ยิงโดนแบบจะน่ากลัวมาก
Red team win.